สำนักไต่สวนคดีร่ำรวยผิดปกติสำนักงานปปช.ว่ากันว่าคุณเหยียบเรื่องหลักฐานการแจ้งทรัพย์สินเป็นเท็จของสุรเชษฐ์เอาไว้2 ปีไม่ได้ขยับไปไหนเลยคุณช่วยบอกหน่อยครับ2 ปีนี้คดีนี้ไปถึงไหนแล้วมันเป็นแบบนี้มานานแล้วและนี่คือความเสื่อมของปปช.ทำให้ประชาชนไทยไม่มีศรัทธากับองค์กรปปช.เสื่อมมาตั้งแต่สมัยที่ประธานคนเก่ายังอยู่แล้วเสื่อมมาตลอดคุณเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้องค์กรที่คุณต้องเชิดชูยืนด้วยคุณธรรมจริยธรรมซื่อสัตย์สุจริตต่อวิชาชีพของคุณหน้าที่ของคุณแต่คุณเสือกไม่ทำเห็นแก่อมิตรสินจ้างจะเหยียบอะไรทิ้งไว้ก็เหยียบปล่อยดองเค็มไปแต่ผมยังเชื่อคนในปปช.ที่ปฏิบัติหน้าที่ซื่อสัตย์สุจริตยังมีอยู่มากคนที่รู้เรื่องนี้ก็เอือมระอากับพวกเดียวกันเองถึงเวลาแล้วที่ปปช.ต้องล้างบางคนพวกนี้ออกได้แล้วพอผมยกตัวอย่างของคดีของสุรเชษฐ์หักพานผมจะยกตัวอย่างคดีของต่อศักดิ์ตลอดระยะเวลา1 ปีนี้ถูกเร่งวันเร่งคืนเหมือนตั้งใจทำงานเป็นพิเศษแต่คนภายในรู้ว่าเป็นธงที่นายสั่งทำเรื่องทั้งหมดที่ผมพูดนี้เป็นความจริงที่มีหนึ่งเดียวท่านประธานปปช.ครับเจ้าหน้าที่ปปช.ผมขอนะครับให้มียางบ้างในตัวคุณยางอายกรุณาอย่าทำเลยคนเขาคาดหวังเขาส่ายหน้ากันไปหมด